อันนี้ ทำกับข้าวคนละอย่างนะเพื่อไปกินร่วมกันนะครับ อันนี้จะเป็นลาบ ลองกินนะครับ ไม่หวานมากอร่อย กินข้าวใหม่ครับ กินข้าวใหม่ครับ สอง
เอาไหม
นะครับ ซึ่งเราไปร่วมประเพณีกินข้าวใหม่ที่บ้านอาข่านะครับไป นี่นะผมก็ได้เตรียม ฟักทองแล้วก็แตงกวา พืชพันธุ์อะไรต่างๆนะครับ เป็นการขอบคุณ พระเจ้านะที่ให้เราได้ มีพืชพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ ไป ซึ่งเรามาถวายนี่นะ นี่นะแตงกวา ฟักทองไว้นี่ก็ได้ครับ นี่แล้วก็ผักต่างๆนะผัก นี่ อันนี้ก็จะเป็นพืชพันธุ์ที่ ชาวบ้านปลูกได้นะครับนี่นะ ก็เป็นการถวายพระเจ้านะครับ ที่ให้เราได้ มีพืชพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์นะครับ นี่นะ ก็วันนี้ก็เป็นวันกินข้าวใหม่นะครับ หมู่บ้านมีไม่กี่หลังนะครับมีประมาณ 6-7 หลังนะ นี่นะครับ ที่นี่ก็ไม่มีไฟฟ้านะครับไฟฟ้ายังไม่ถึง ก็ใช้โซลาร์เซลล์นะครับนี่นะโซลาร์เซลล์ นี่ พาชมหมู่บ้านสักหน่อยครับ นี่ อันนี้ตากชาไว้นะครับนี่ ชา นี่นะ โอ้ ฆ่าไก่แล้ว เรียบร้อย
Ardov nawq-anr di di-eu taq-ir aer jeq nya le.
Jeq heu pyurbaq laq?
Pyurbaq le teu pyurbaq.
Pyurbaq-awr.
Baqdamq laer jeq bi taq nyi.
อ๋อ
Teu maqpar pyawq taeq wa le teu ciqtaq laer-awq.
นี่
Taq-iq lawr.
นี่นะ ของเตรียมนะครับ
Teu puq dzaq le-awr. Teu puq teu yawqha nav bi dzaq le.
อันนี้ทำกับข้าวคนละอย่างนะ เพื่อไปกินร่วมกันนะครับ อันนี้จะเป็นลาบ Saqbae maqngeur laq? Saqbae maqngeur laq?
เออ saqbae mae.
อ๋อ อันนี้จะเป็นลาบนะครับ ลาบอาข่านะครับ นี่นะ อันนี้ Heu aqjeq laer kur laer?
Toeqbyav laer kur mae le-aq.
Toeqbyav. นี่ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็น อาจจะภาษาไทยเรียกว่าอะไรไม่รู้ ภาษาไทยเรียกว่า
ภาษาอาข่าเนี่ย toeqbyav เนี่ย toeqbyav.
Toeqbyav นะ อันนี้อร่อยนะครับ
Teu maq ไก่ nga le.
เออ ไก่ล่ะ
เออ teu ไก่ nga.
อ๋อ อันนี้ไก่นะครับ ต้มไก่ไว้ เอาแล้ว
<laughs>
Deuq lar mae. Smrmuiq-awr. ลองกินนะครับ ไม่หวานมาก อร่อย นี่นะ มาเยี่ยมบ้านอาข่านะครับ
บ้านอะไร อาข่า เกษตรศูนย์ใน
เกษตรศูนย์ในอาข่านะครับ
Ngaq saqdeuq saqpir mqtav nar maqkuir-aq. Yashawr maqhuiq lar ngaq bur-aq.
นี่นะ ผัก ผักไว้จิ้มน้ำพริกนะครับ
Ircuf nar irnov ngir maqshaer le.
Aqnymr dzaq-awr nae saer mr-awq. Ircuf.
Khoerjeq maqkuir-a le irnov.
Khoernov dzaq-awr nae-awr. Nov dzaq-awr nae saer mr mae.
Khoer lavkeuq taq taef-a lawr.
ผสมไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวถึงเวลากินค่อยเทน้ำนะครับ กินข้าวใหม่ครับ กินข้าวใหม่ครับ อันนี้ก็จะเป็นซุปมะเขือนะครับ ซุปมะเขือ นี่ยำ นี่ครับ พร้อมกินเลยครับ เข้าไปข้างในครับ กิน อ้าว นี่
Aqjeq
heu-aq. 这边。
เรากลับบ้านเราต่อนะครับ หลังจากที่เรากินข้าวใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ร้อนมากเลย ไป ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมนะครับ นี่นะ ก็เจอกันใหม่ครับคลิปหน้า ขอบคุณครับ